อลิส คิสตาริกา
یکی دیگه هم می‌خوای؟
สวีทจังเลยสองคนนี้ เดี๋ยวเดินไปดูนะคะว่าหยุดทำไม มีอะไรน่าสนใจบ้าง
อ๋อที่นี่ไม่มีอะไรของผู้หญิง มีแต่ของเล่นของผู้ชาย
มีแต่ของผู้ชายอะค่ะ daddy บอกมีแต่ของผู้ชายค่ะ
จ้า
อุ้ยเอาไปใส่ตุ๊กตาไหมรถเข็นเนี่ย
这是อะไร
<laughs> เดี๋ยวหยุดร้านนี้หน่อยนะ ซื้อยางมัดผมให้อลิสหน่อย
โอ้ย no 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 no
อ่ะอลิส เอาอันไหนคะ
เอาสีฟ้า
สี blue นะ โอเค สีอะไรคะสีชมพูนะ สีนี้นะ อันนี้นะ เนี่ย เวลาใส่นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ น่ารักไหมคะ มีต้นไม้ อุ้ยต้นไม้สวยจังเลย ต้นสวยมากเลยอ่ะ สวยไหมอลิส
ประมาณ30 บาท
ต้นนี้นะ
เออ30 บาท
25,000โทมันนะคะ เป็นเงินไทยก็30 บาทเนาะกระถางนี้ต้นนี้ ต้นสวยเนาะ ดอกสวย ต้นนี้นะคะ
بزن کیسه براتون.
ซื้อกระถางนะคะ ให้เขาเปลี่ยนกระถางให้
45,000 โทมันประมาณ50
อันเนี้ยนะ
บาท
เนี่ยนะ50 บาท
อันนี้50 บาท
ว้าว ตอนนี้เขากำลังเปลี่ยนกระถางให้นะคะทุกคน
آره بخوای ستاش ببری یکی دیگه‌ش.
เอาละได้แล้วนะ เห็นไหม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  สวย โอเคนะคะ คลิปนี้ต้องไปก่อนนะ ขอกลับบ้านก่อนนะอลิสง่วงนอนแล้วนะคะ บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
บายคิสดิคิสดิคิสดิ